อ่ะวันนี้ขนของกลับบ้านนะครับผม มารับพี่แม็ก มาสองคนกับมนุษย์ป้านะครับ กลับคืนนี้ครับผมพรุ่งนี้ ไม่รู้จะ <laughs> ล่าผึ้งไหวไหม เนี่ยขอไปยืมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปแกงใส่หมูป่า พอดีพี่แม็กลางานด้วยก็ ไปกันคืนนี้เลยนะครับ เอ้า เอา มนุษย์ป้าไม่ได้ขึ้นรถครับผมอยู่ที่ห้องน้ำ แม็ก ทุเรศจริงๆแม่ไปลงห้องน้ำแต่ไม่บอกผมก็ไปเข้าห้องน้ำมาผมก็สตาร์ทรถออกเลยครับผม เมื่อกี้แกยังนั่งอยู่ในรถอยู่เลย ตอนนี้ยูเทิร์นจะไปรับมนุษย์ป้าแล้วครับผม จะขึ้นดอยขุนตาลอยู่แล้วครับ ขี้นานมั้งผมว่าผมก็ไม่รู้นะว่าเขานั่งอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ตลกมากครับผม <laughs> โดนด่าโทรโทรมาตาม โอ้โห
แต่มานั่งนิ่ง
เออไม่ไม่บอกก็แม่ไม่ขึ้นมาฮะ ปะโถ เกือบได้ขึ้นรถโดยสารกลับบ้านแล้วมนุษย์ป้า โอ้ยลงห้องน้ำก็ไม่บอกกันเนาะ เราก็ไปไกลเลยนะในมาไกลเลยนะครับ จะกลับกำแพงครับผมเดี๋ยวมาทิ้งที่ลำพูนนี่ เราก็ลงไปไปเยี่ยวอ่ะพูดง่ายๆตัวลงก็ไม่บอกเลยนะเห็นนั่งอยู่ในรถอยู่เนาะ อืม เติมน้ำมันปั๊มเมื่อกี้นี่เอง แม็กก็หลุดแม่ลงไปก็ไม่รู้เรื่องตาย
เออมันไม่รับโทรศัพท์ไปยา
อืมผมก็ว่า
เดี๋ยว
ไปรับมนุษย์ป้าก่อนทิ้งที่ปั๊มครับ
เอาใครโทรมาวะ
หมาก็นั่งอยู่ข้างๆนะครับผมแล้วก็มันไม่ไม่ร้องเลยนะ โคตรตลก ไหนอะ โอ้โหลืมมนุษย์ป้าจริง